เอาเพิ่นบ่มีเปิดงานติ
เปิดอยู่แต่ว่าเปิดรับก่อน
โอ้ที่แรกก็ว่าสิลำเที่ยงคืนเที่ยงหยัง
ด้านข้างล่างเห็นบ่
มึงก็เถียงพอโลดอยู่เทิงเวทีนี่กูบ่ถือดอกถือการแสดง
เถียงมีแต่เถียงงูเถียงปวดเถียงไปเลย
เถียงมึงก็อย่าเถียงโง่สุดจุดพูดหลายเถียงไป เถียงแล้วก็บ่เข้าไปแหม่เอ้า กูสิเฮ็ดจังไดนี่มันบ่เข้าไป
มีหยังบ่ มีหยังบ่จังซี่หรอแม่
อือ
มีปัญหาหยังบ่ใส่เนี่ยบ่ใส่หยังสินะ
อือ
ยืมอยู่ไส
บ่นานตายไปด้วย
ไปยืมเจ้าอยู่ไส ยืมใส่ก็ใส่ ย่างมาตำโลด
เออ บ่กล้าวางน่ะ
ไงมาใส่บางสินะ ดัง ไงมาใส่บางเถอะ
ฝ่ามือกูยังไงวื้อไปดิไปสิ ปืนโรงพยาบาลผู้ได้วางเสีย
เสียจักบาทได้เดี๋ยวดูเสียจักบาทได้เถอะ
เออ
เบียร์มึงอย่าบาดเด้
บ่ต้องว่ามึงเนี่ยล่ะบ่ต้องว่ามึงเนี่ยเสีย
แค่จักบาท
จักบาทเด้บางเถอะ
บาดเด้
เออ
กี้แก้เด้อแม่อย่ากี้แก้
ใหญ่มาแต่ไส
เออ
ไงมันอาศัย
กูก็บ่ใหญ่ซ้ำมึงละสิว่าจังซี่แม่นบ่
จักบาทได้แหละ
อย่ามาเถียง
เออ
เงินเอาไปกูกับไปไงซะมึงล่ะอย่ามาเถียงมาเถอะ
เออ
จะมาเถียงนะ
เสียจักบาทเด้อ
จักบาทเด้
บ่เถอะ
บ่บัดนี้เถียงเฮาแล้วบ่หนีแหม่
บ่ได้บัดนี้ เออยืนโซโลอยู่
บ่หนียืนโซโล่ เอามึงสิกูเฮ็ดจังได
จามนะอีจามต้องบอกมันเอาอันนั้นลื่นเว้าได้ไปอันนั้น
เอาได้แล้ว
หนหวยมาดู
แม่นไปคะ ม่อมฉันก็รู้สึกอึดอัดหนหวยหันใจกับอิ่ม
บ่แม่น มึงมีแตว่าได้ว่าไหม
แม่นไปคะม่อมฉันก็รู้สึกอึดอัดหนหวยกับของผู้กัน
เออ
หันใจกับอิ่มไปคะ
เออวางซั่นล่ะ
ลืมไม่เอา
ลืมมันก็ จามนะอีจาม คันบอกเอาเขาแจ้งสิได้คันบ่บอกก็บ่ได้ ก็ไหว้พระต่อ มาเด้อพี่น้องมื้อนี้อยู่บ้านคอนะคะบ้านคออำเภอเมือง บ้านคอ อำเภอเมืองจังหวัด ร้อยเอ็ดนะคะ ทีมพระเอกนางเอกเฮากัน กำลัง แต่งหน้าแต่งตาเตรียมความพร้อม อาจสิเล่นแต่เว้นนะครับพี่น้องมาเด้อมาเด้อ โอ้เพิ่นสินำเอิ้นดวงวิญญาณแล้วหาแม่ยีบึงก่อน เอาแม่ยีบึงเราออกไปทางไหนจังสิไปพ้อเรา ฮะ แม่ยีบึงเฮ็ดจังไดจังสิไปพ้อเราพุ่นแม่พี่น้องเราอยู่พุ่นแม่ พุ่นแม่มองแม่ยีบึงอยู่แม่ฮะ มันต้องไปทางไหน เฮาโม
ปีนหัวขามไป
เจ้าต้องไปน้ำเล่าเป็นบ่ข่อยสิบอกวิธีไป
พุ่นแม่เราอยู่พุ่นแม่แม่ยีบึงแม่พี่น้องมุเจ้าเบิ่งพุ่นน่ะ พุ่นแม่นั่นสาวบึงใส่ไปทางไหน
ก็คือลอดมุมนี้เข้าไป แล้วก็ปีนกำแพงแล้วก็ย่างไปเรื่อยๆ
เอาเราก็ไปอยู่ไกลเลื่อนหมู่เขาแน่แท้ โอ้ยบ่ได้ไปเว้าสู่เราฟังเด้อ
ไม่ยตก
มีตรงอยู่ไส
ไม่ยตกก็อยู่ข้างหน้าไปทางเดียวกัน
ไปแบบเดียวกันเลยน่ะ แม่มันนี่เอา
ไปได้บ่